เพื่อนๆคะเราทุกคนไม่มีใครชอบความเครียดใช่ไหม <laughs> เราทุกคนไม่มีใครอ่ะที่ชอบความเครียดหรอก แต่บางครั้งมันก็ห้ามไม่ได้แต่บางครั้งมันก็มีเรื่องทำให้เราเครียดได้เขาผมมีวิธีการเยอะแยะเลยในการช่วยให้เราคลายเครียดได้แต่วันนี้พี่ปุ้ยเอา10วิธีที่จะมาช่วยคลายเครียดแบบเป็นวิธีที่แบบง่ายๆแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะอ่ะข้อที่1ค่ะเพื่อนๆคะเขาบอกว่าจิบชาเขียวร้อนๆช่วยคลายเครียดได้ค่ะเพื่อนๆจากข้อนี้จริงจิบชาเขียวร้อนๆช่วยคลายเครียดได้เพื่อนๆรู้ไหมว่านักจิตวิทยาเขามีกระทั่งโปรเซสในการจิบชาเพื่อคลายเครียดดังนั้นเพื่อนๆจำไว้เลยค่ะจิบชาเขียวร้อนๆช่วยคลายเครียดได้ข้อที่1นะข้อที่2เพื่อนๆข้อที่2พี่ปุ้ยทำบ่อยมากๆเลยทานช็อกโกแลตคลายเครียดแต่พี่ปุ้ยเลือกทานที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะทานแล้วมันคลายเครียดได้จริงๆค่ะเพื่อนๆชอบมากๆเลยข้อที่3เคี้ยวหมากฝรั่งคลายเครียดค่ะเพื่อนๆจ๋าเราเพิ่งรู้ใช่ไหมว่าเคี้ยวหมากฝรั่งช่วยคลายเครียดได้ค่ะข้อที่4ชอบสุดๆเลย นั่งสมาธิคลายเครียดเพื่อนๆจ๋าวิธีการนั่งสมาธิมีหลายแบบบางสมาธิเขาไม่ได้ให้เราหลับตาอย่างเดียวเขาให้เราลืมตาหรือเรานั่งกับธรรมชาติได้เวลาที่เรานั่งกับธรรมชาติเวลาที่เราสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเราอยู่กับธรรมชาติช่วยคลายเครียดได้ค่ะอ่ะข้อที่5นะข้อที่5ดีค่ะข้อที่5เขาบอกว่าให้เรานวดมือนะให้เรานวดมือของเรานะเวลาที่เราเครียดเราคิดอะไรไม่ออกเรายังไม่ต้องรีบคิดเขาบอกว่าเราสามารถที่จะนวดมือของเราเพื่อทำให้เราคลายเครียดได้เพื่อนๆข้อนี้พี่ปุ้ยชอบมากๆเพื่อนๆลองทำดูค่ะข้อที่6ฟังเพลงคลายเครียดแต่เดี๋ยวเพลงที่ฟังต้องเป็นเพลงบรรเลงนะ ไม่ต้องมีเนื้อเพลงให้เป็นเพลงบรรเลง Canon in D อย่างเงี้ยหรือว่าเพลงบรรเลงตอนนี้มีเพลงคลายเครียดเพียบเลยฟังเพลงบรรเลงคลายเครียดได้ค่ะข้อที่7เขาบอกว่าให้ดมกลิ่นหอมๆคลายเครียดเพื่อนๆค่ะพี่ปุ้ยชอบฉีดโคโลนในห้องน้ำนะตอนอาบน้ำคลายเครียดได้จริงๆเพื่อนๆลองไปทำข้อที่8กอดสัตว์เลี้ยงคลายเครียดเพื่อนๆขาข้อนี้พี่ปุ้ยไม่ได้กอดอย่างเดียวพี่ปุ้ยกอดเขาเขากอดพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยกอดเขาเขาจูจุ๊บพี่ปุ้ยเพื่อนๆขามันคลายเครียดได้จริงๆบางทีแค่นอนเกาพุงเขาเราก็ไม่เครียดแล้วเป็นแบบนั้นค่ะข้อที่9หัวเราะคลายเครียดเพื่อนๆค่ะ ข้อนี้ก็ชอบจริงๆแหละเพราะพี่ปุ้ยชอบหัวเราะดังๆใช่ไหมหัวเราะดังๆเวลามีความสุขคลายเครียดได้แล้วก็ข้อสุดท้ายเพื่อนๆจ๋า เราจะต้องมีสต็อก <laughs> สต็อกอะไรพี่ปุ้ยเราจะต้องมีสต็อกของเพื่อนๆเรานะ ที่เป็นคนที่คิดบวกเยอะๆที่เป็นคน positive อะที่เป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วโคตรสบายใจเลยพูดอะไรมันก็น่าฟังไปหมดเราจำเป็นต้องมีสต็อกเพื่อนๆที่เป็นพวก positive คิดอะไรในแง่บวกมองโลกในแง่ดีแล้วเวลาเราคุยกับเขาเราจะทำให้เราคลายเครียดได้10วิธีคลายเครียดด้วยวิธีการธรรมชาติง่ายๆแต่ได้ผลทุกข้อเลยค่ะ